มีการปรับจูนมานะครับในเรื่องของช่วงล่างนิ่มมากนะครับผมโยกนะ เนี่ยเห็นไหม นิ่มไหม นิ่มมากเลยนะครับนี่น้ำหนักผมประมาณเจ็ดสิบนะแล้วเวลาที่ขับจริงๆเนี่ยตอนที่ผมขับมาเนี่ยทางแบบ ลากกันดานมากยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวเรื่องรถครับตอนนี้ผมอยู่กับ Ford Everest เป็น New Everest เลยนะครับตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะครับมันจะมีทั้งเทอร์โบคู่กับเทอร์โบเดี่ยว ก็ต้องแยกกันส่วนตัวนี้นะครับเป็น Bi-Turbo นั่นก็คือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ สองพัน ลิตรนะครับสองร้อยสิบ แรงม้าส่วนที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยตัวนั้นเครื่อง สองพัน ลิตรเหมือนกันนะครับแต่ว่าแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเท่านั้นเองนะครับมันจะต่างกันนะแรงม้าต่างกันด้วยนะครับในเรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆก็ให้มาต่างกันส่วนตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทถ้าเป็นสีขาวมุกแล้วก็สีส้มนะครับที่เป็นตามโฆษณานะอันนั้นราคาจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง เริ่มมาจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเป็นรูปตัว C เลยไฟหน้าเอกลักษณ์โดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการดีไซน์มาเต็มนะครับเป็นรูปตัว C นะครับสำหรับไฟ Daylight นะฮะแบบนี้เลยไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมที่ออกแบบมาใหม่เรียบร้อยส่วนด้านหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับเป็นแบบนี้เลยนะสวยนะในเรื่องของมิติการออกแบบเนี่ยออกแบบมาได้ใหญ่มากแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยอย่างตัวโลโก้ของ Ford ใหญ่มากเลยนะโลโก้แล้วก็นี่คือด้านหน้าอันนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีด้านหน้าด้วยนะครับส่วนตัวด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเทาซึ่งเป็นเทาด้านเซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ด้านหน้า สี่ นะครับด้านหลัง สี่ ทำงานพร้อมกับเรดาร์นะครับเรดาร์ก็อยู่ด้านบนนะครับตรงกระจกมองด้านหลังนะฟังก์ชันตัวนี้เยอะมากนะครับในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการยัดฟังก์ชันมาใส่ให้ถ้าไปเทียบอย่าง Toyota นะครับอย่าง Toyota Fortuner เนี่ยแน่นอนตอนนั้นชิดซ้ายนะในเรื่องของระบบนะครับแต่ในเรื่องของดีไซน์ก็แล้วแต่ใครชอบแต่ว่าตัวนี้เก๋ดีนะครับผมก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องของรูปทรงให้มาทั้งความบึกบึนแล้วก็ให้มาทั้งระบบความปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของความสวยงามมิติตัวถัง ไป บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ฐานล้อเนี่ยมันจะกว้างกว่าเดิมนะครับห้าสิบมิลลิเมตรนะจากฐานล้อตัวเดิมที่เป็นของรุ่นเดิมส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมีการพัฒนาปรับจูนมาเรื่อยๆตะกี้ไปขับมานะครับจากตัวที่เป็นเนินเป็นเขาเนี่ยแล้วก็ขับมาที่นี่รู้สึกว่ามันนิ่มกว่าเดิมนะครับในเรื่องของสปริงที่เขาปรับมาตัวนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะฮะไม่มีหม้อลมเบรกเรียบร้อยแล้วเป็นเบรกไฟฟ้าทั้งหมดตัวนี้ใช้ยางของกู๊ดเยียร์นะครับเป็นล้อขอบยี่สิบเลยนะครับใช้ยางสองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบแม็กเป็นแบบ two-tone นะครับปัดให้เห็นเนื้อของโลหะส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับออกจะเงาเงาตัวนี้บอกกันเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลใหม่ Equinox Bronze สวยนะสีมันจะออกแบบ เอ่อเวลาโดนที่ทึบๆหรือว่าที่มืดๆเนี่ยมันจะออกเข้มๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเจออย่างสว่างเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็จะออกเป็นแบบ น้ำตาลกึ่มๆอ่ะน้ำตาลกึ่มๆเขียวอ่ะ ไม่รู้อ่ะมองสีไม่ออกแต่ว่าสวยนะครับสำหรับสีตัวนี้นะ นี่โลโก้รุ่นนะครับ ไทเทเนียมนะฮะแล้วก็ Bi Turbo เป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปกติเนี่ยถ้ารถรุ่นก่อนใช่ไหมครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แต่ปัจจุบันนี้มันจะไม่อยู่แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ชุดแต่งที่เขาแปะเข้าไปแทนส่วนกระจกมองข้างตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับฝังตัวกล้องเข้าไปด้วยนะครับผมบอกผมไม่ชอบกล้องเลยเพราะมัน ลักษณะการออกแบบเนี่ยมันมันยืดออกมาเยอะเกินนะครับก็ แล้วแต่นะครับความชอบของแต่ละคนแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือกระจกมันด้วยความใหญ่ด้วย แล้วเวลามองจากด้านในมันจะชัดชัดมากมือจับก็จะเป็นโครเมียมพร้อมกับ keyless นะครับก็จะมี keyless ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งคนขับตัวนี้เป็นระบบสัมผัสสำหรับ keyless นะครับเพียงแค่แตะนะฮะแล้วก็เปิดได้เลยนะครับกุญแจอยู่ในกับในตัวนะระยะห่างประมาณเจ็ดสิบเซน เดี๋ยวลองไปเหยียบดู ปึ๊บ เห็นไหม มีการปรับจูนมานะครับในเรื่องของช่วงล่างนิ่มมากนะครับผมโยกนะ เนี่ยเห็นไหม นิ่มไหม นิ่มมากเลยนะครับนี่น้ำหนักผมประมาณเจ็ดสิบนะแล้วเวลาที่ขับจริงๆเนี่ยตอนที่ผมขับมาเนี่ยทางแบบ ลากกันดานมาก ใช้ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกคันนี้มันไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อมันเป็นขับเคลื่อนสองล้อฉะนั้นในส่วนของการขับอะไรพวกนี้ ก็ได้พอประมาณนะครับเดี๋ยวต้องไปลองตัวสี่ล้อนะขับเคลื่อนสี่ล้อคิดว่าน่าจะ สุดๆมากนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับแต่เพียงแค่ตัวนี้ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะครับ โอเคผมว่าช่วงล่างแน่นมากนิ่มมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พลาสติกครอบเข้าไปนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวเหล็กนะครับที่รองรับน้ำหนักการเหยียบอยู่นี่ อันนี้ผมขี้วัวผมเหยียบไปเรียบร้อย <laughs> ทางมา วัวเยอะมาก <laughs> ต้องหลบเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นส่วนด้านท้ายเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี นะครับไฟท้ายสวยนะลักษณะการออกแบบมาเป็นเส้นเลย จริงๆถ้าอยู่ที่มืดนะสว่างมาก แต่ตัวนี้มันอยู่ที่สว่างนะครับก็จะดูให้รู้สึกว่ามัน drop ลงไปนิดนึงในเรื่องของแสง ถ้าบอกไล่ตามสเปคเนี่ยคลิปนี้ชั่วโมงนึงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยให้มาครบหมดเลย จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะค้างไว้อยู่ที่ สาม วินาที ด้านท้ายเป็นไฟทับทิมนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนจะแนบๆนิดนึงนะครับ จะไม่ยื่นออกมามากนะครับ พอประมาณกับดีไซน์ของเขา แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูปึ๊บด้านท้ายเป็นไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้มีอยู่แบรนด์เดียวนะ ก็คือ Ford นะครับในรุ่น Everest ที่ทำด้านแถวด้านสามเนี่ยสำหรับรถ พี พี วี บ้านเรา เป็นเบาะพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่กดเท่านั้นเอง นี่ง่ายไหม ง่ายนะ ปั๊บ ปั๊บ ง่ายๆเลยนะครับ สบายสบายเบาะแถวตรงกลางเนี่ยมันสามารถพับได้นะครับ ก็พับได้ไปอีก เดี๋ยวผมพับให้ดูเลยแล้วกัน ทีเดียวเลยนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ ก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับ วางสัมภาระได้ เวลาเอาเบาะลมมาปูเนี่ย ก็ปิกนิกได้สบายนะฮะ ส่วนด้านในในเรื่องของอาการเท้าแขนอะไรพวกนี้ พวกนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่วางแก้วหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็สองจุดมีฝั่งนู้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการ เกี่ยวของเกี่ยวตะขอไอ้พวกที่มันเป็นยางรัดอะ รัดของด้านบนก็ใช้ตรงนี้ นะฮะมีทั้งหมดอยู่ สี่จุดหนึ่งสอง นะครับ ฝั่งนู้นแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้นะ ใช้งานง่ายนะครับ ไฟปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊ก มีให้เรียบร้อยด้านท้ายนะครับ ก็หมดห่วง ด้านท้ายมีแบบนี้นะครับ นั่นก็คือที่ขันล้อขันแม่แรงอะไรต่างๆ ขันพวกแม่แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ตรงนี้มันถอดออกได้นะครับ ถ้าเราจะเปิดเฉพาะตรงนี้นะ อ่ะ ผมว่าผมปิดไปนะ ปึ๊บ ก็เอาเหล็กมาค้ำตรงนี้ได้ เนี่ย มันมีทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวานะ สำหรับใครที่ อยากจะเอาตรงนี้ใส่ของอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงใช้ แม่แรงนะครับ ก็ค้ำตรงนี้ได้ ง่ายๆ สบายๆ ฟังก์ชันธรรมดีนะ ที่ธรรมดาที่ไหนล่ะ Ford Everest อ่าฮะ นะครับ ด้านท้ายเนี่ยมีไฟตรงนี้อีกหนึ่งดวงนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะ เนี่ย เพราะว่า หลายยี่ห้อนะครับ ไม่ได้ทำมาตรงนี้นะ เวลาที่เปิดด้านบนปุ๊บ ก็จะมีไฟเฉพาะในรถ แต่ตรงนี้มีส่องสว่างมาจากตรงนี้ด้วย นะครับ อ่ะ เขาก็มองในเรื่องของการดีไซน์การใช้งานเนี่ย มาดูดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านใน ในส่วนของเบาะแถวกลางนะครับ นี่มีที่เท้าแขนนะ ดึงมาแน่นพอสมควร แล้วก็มีนี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ หนึ่งจุดสอง จุดก็ล็อกได้พอประมาณนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูปุ๊บ อ่ะ โอ้สบายเบาะตรงนี้ก็ปรับขึ้นได้นะครับ โอ้สูงเหมือนกันนะเบาะตรงกลาง แล้ววิธีการขึ้นเนี่ยก็มันจะมีตะขออยู่นะก็ดึงมา ปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ขึ้นไป เบาะแถวที่สามนี่ ก็ดึงขึ้นปุ๊บอ่า ตัวนี้ก็ดันดึงขึ้นได้นะครับสูงเหมือนกันสำหรับตัวนี้ ก็พอโอเคนะครับมันก็คือโมเดลของตัว เอ เวอ เรสต์ ตัวเดิมนี่แหละแต่ว่าในเรื่องของฐานล้อมันจะขยายขึ้นคุณต้องดูด้วยนะเท่าเบาะเนี่ยมันจะมีอีกสีหนึ่งนะครับให้เลือกราคาบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ เป็นหนังกึ่งสังเคราะห์นะครับไม่ใช่หนังแท้นะสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีตัวพอร์ตชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายชาร์จแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ นี่ครบพร้อมนะครับกาต้มน้ำไดร์เป่าผมรวมถึงที่หนีบผมเสียบได้นะครับในเรื่องของความแรงของพัดลมเนี่ยก็อย่างนี้แต่ว่าในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยยังปรับไม่ได้ปรับได้เฉพาะแรงลมช่องแอร์เนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างนะครับเพราะว่ามันจะทำตรงกลางไม่ได้มันจะติดตัว panoramic moonroof ไงในเรื่องของระบบแอร์เนี่ยคุณก็สามารถปิดได้บิดได้ในเรื่องของช่องแอร์นะครับจะให้แรงลมเนี่ยมันไปทางไหนนะทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับข้างในเนี่ยตกแต่งภายในใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนโซลรวมถึงหน้าจอเนี่ยที่ใหม่ด้วยนะครับเราไล่ตั้งแต่แผงด้านหน้ากันก่อนเลยนะแผงด้านหน้าเนี่ยประดับตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะครับ สีแบบโครเมียมเลยแล้วก็ด้านบนเนี่ยตัดด้วยสีเทานะครับซึ่งเป็นเทาด้านนะตัดมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วค่อนข้างที่เด่นในส่วนของการเปิดประตูเนี่ยมันไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยเป็นตัวดึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้นะครับจะสอดอยู่ด้านในนะหัวมือสอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็บีบเลยนะครับผลักออกไปนะครับง่ายๆนะ คือในเรื่องของการวางมือเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ย มันจะง่าย มือสอดเข้าไปปุ๊บบิดเลยนะครับเนี่ยเอ้ยผมก็ชอบนะผมก็ชอบซึ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็คือการออกแบบแบบเดิมเนี่ยมันออกแบบมาค่อนข้างนานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น รถรุ่นต่างๆที่ออกมาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนั้นอยู่นะครับแต่ตัวนี้นี่เขาคิดใหม่ทำใหม่นะสำหรับ Ford Everest รุ่นนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับประดับตกแต่งมาด้วยสีเทานะครับซึ่งเป็นเทาด้านเรามาดูด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยปุ๊บ มันจะออกแบบมาแบบจุกๆจิกๆนิดนึงนะครับในเรื่องของการดีไซน์ ก็เน้นพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยให้มากที่สุดนะครับสำหรับ Ford Everest รุ่นนี้ปุ๊บนี่ด้านล่างปุ๊บเป็นยังไงบ้าง เก๊จะสั้นๆนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของการออกแบบคอนโซลของเขาด้วยนะครับแบบนี้เพราะว่ามันตัดลงไปไงมันจะไม่ยื่นเหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับแต่ถ้าเป็นอย่าง Toyota เนี่ยก็จะออกมานิดนึงนะครับตัวนั้นก็แล้วแต่การดีไซน์ของแต่ละยี่ห้อนะครับคิ้วตรงนี้เป็นสีเทานะครับที่รีวิวตัวนี้นั่นก็คือตัว Titanium Plus นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะเป็นเทอร์โบคู่เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทสำหรับตัว โฟร์ Wheel นะครับขยับขึ้นจากตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะราคาก็โดดขึ้นไปอีก wireless charger มีให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ที่วางของอะไรจิปาถะทั่วไปนะครับก็ถ้าจะทำเป็นเกี้ยงไปเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนกับมันเสียพื้นที่เปล่าก็ออกแบบมาให้เป็นหลุมไปอย่างนี้ ใส่แล้วก็ได้นะครับเป็นพวกขนมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็วางตรงนี้ได้นะ เกี้ยวน้ำมีให้สองตำแหน่งนะครับ หนึ่งจุด สองจุด แล้วก็ในส่วนของเก๊ะ เก๊ะเนี่ยการออกแบบไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีถาดตัวนี้ให้นะ ปึ๊บ นี่ ด้านในมีปลั๊ก สิบสอง โวลต์ ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ สอง โวลต์ อ่า ปุ๊บ ลองใส่ก่อน ปึ๊บ นี่กดลงไปมันก็ดังติ๊ก ส่วนตัวกุญแจนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ รูปทรงจะ สวยๆอยู่นะ เวลาที่จะกดเอากุญแจด้านในเนี่ย ก็กดตรงนี้นะครับ นี่สำหรับกุญแจสำรองนะครับ กรณีที่แบตหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้เปิดประตูได้นะครับ ในส่วนของการเปิดเนี่ย ก็จะมีปลดล็อก ล็อกรถ แล้วก็อันนี้ฝาท้ายนะครับ ก็กดสองครั้ง ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะเปิดออก หรือว่าเราจะเปิดจากด้านในก็ได้นะครับ ด้านในก็จะมีสวิตช์อยู่ เราไล่มาดูตรงหน้าจอ หน้าจอเนี่ยใหญ่มากนะครับ หน้าจอมีขนาด สิบสอง นิ้วนะ เป็นทัชสกรีนทั้งหมดเลย เมนูภาษาไทยด้วยนะครับ ใช้งานง่าย เมนูอะไรต่างๆก็มินิมอลนะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้เวลาที่เราใช้งานกับเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ย แอปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคาอยู่ในนี้ทั้งหมดอยู่ ห้า แอป สามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับการ mark ไว้ว่าเฮ้ยเราชอบใช้แอปตัวนี้บ่อยนะ เราก็สามารถเมมมันไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรต่างๆนะฮะ วิทยุนะครับทั่วไป โทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะ แล้วก็ Apple CarPlay มี Android Auto ด้วยนะครับ คู่มือการใช้รถก็สามารถเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่านหรือว่าอยากจะรู้ว่าส่วนไหนทำงานยังไงนะครับ นี่ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงนะครับ แผนที่การเชื่อมต่อ ระบบการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ แผงหน้าปัดรถทำงานยังไงนะฮะ ผมกดให้ดูนะ นี่ ไฟส่องสว่างภายในรถนี่ ก็จะมีปลีกย่อยลงไปอีกสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ว่ารถรุ่นนี้คันนี้ทำงานยังไง เขาก็มีบอกละเอียดทั้งหมดเลย ภาษาก็ต่างๆทั่วไปนะครับ จริงๆมันเหมือนโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง เออแต่ว่าในส่วนของการทำงานเนี่ย มันก็จะฝังในส่วนของระบบความปลอดภัยของตัวรถเข้าไปด้วย นี่ เกม ผมไม่รู้นะว่ามีเกมอะไรบ้าง ตัวนี้มันต้องโหลดมานะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อโทรศัพท์ไง อันนี้เกมอะไร ให้ลูกเล่นได้เนี่ย ผมไม่รู้นะเนี่ยว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับ ลูกเบื่อ ลูกเหงา ลูกเล่นตรงนี้เลยลูก นี่ เห็นไหม <laughs> เอ้ย ผมชอบ ผมชอบ จะซื้อรถเพราะอะไร เพราะไอ้ตัวนี้แหละ ส่วนตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ ผมเลื่อนมาที่เกียร์ อาร์ นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยทำงานทันทีเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ในเรื่องของการ delay อะไรเงี้ยมันจะไม่มีละ ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ในเรื่องของระบบ อันไหนที่มันเป็นจุดด้อยของตัวเดิมเนี่ย ในเรื่องของการปรับเปลี่ยน เขาก็ปรับเปลี่ยนมาให้นะครับทำให้มัน active แล้วก็ตอบสนองไวกว่าเดิม เวลาที่ถอยนะครับ เส้นเนี่ยมันจะถูกเบี่ยงออกไปด้วยนะครับ ในเรื่องขององศาของล้อ เห็นไหมครับ ปุ๊บ นี่ นี่ลงน้ำไปเลย นี่อ่า แล้วก็ด้านบนเนี่ยคือกล้องเนี่ยมันจะมีด้านบนด้วยนะครับอยู่ในมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ มองจากด้านบนลงมานะครับแบบนี้อ่ะฉะนั้นก็เห็นหมดไม่ว่าจะเป็นขับตรงฟุตบาทหรือว่าขับตรงในเมืองนะครับที่เป็นกำแพงถนนแคบๆอะไรพวกนี้ก็จะเห็นหมดมีหลายมุมกล้องให้เราเลือกอันนี้เป็นซูมด้านหลังนะครับนี่ใช้งานง่ายนะครับก็จะมีนี่ เห็นไหมด้านท้ายนะครับตรงมุมอับแล้วก็ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับสวยๆหน่อยนะมันขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็นที่คุณเห็นในโฆษณาเนี่ยที่มันเป็นตัวเล็กๆนะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับตัวเกียร์ e-shifter เนี่ยมันจะเล็กนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะเสถียรมากนะครับตัวนั้นจะอยู่ในตัวของ four wheel drive ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับแต่ว่าในส่วนของการเล่นโหมด Sportronic อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ตรงหัวเกียร์นะครับซึ่งตัวเดิมก็อยู่ตรงหัวเกียร์อยู่แล้วนะตัวนี้ผมว่าใช้งานง่ายเพราะว่าตรง paddle shift เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากเพราะถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ยตัวนี้มันมีสิบ speed ใช่ไหมก็ซอยจากตรงนี้ได้นะครับ เล่นเกียร์โหมดเกียร์ธรรมดาเวลาขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยถึงแม้ไม่ใช่ตัว four wheel นะ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ มีเรียบร้อยในส่วนของเบรกไฟฟ้านะครับแล้วก็ auto brake hold นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วส่วนโหมดการขับขี่นะครับตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่สี่โหมดนะ เวลาที่เรากดตรงนี้มันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เซ็นเซอร์ถอยนะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับรำคาญก็คือ เวลาที่เราถอยรำคาญอะไรเงี้ยก็ปิดได้นะครับส่วนตัวนี้เป็นการถลายลื่นก็ปิดได้เช่นกันแต่ว่าเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยระบบมันก็จะให้ทำงานอัตโนมัตินะครับเปิดให้โดยตรงเลยนะครับซึ่งผมเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะเห็นไหมโหมดปกติก็จะแสดงโลโก้ตัวรถแบบนี้นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็จะโชว์ในส่วนของ การประมวลให้นะแบบหน้าจอแบบนี้เลยเป็นภาษาไทยด้วย นี่โหมดปกติ โหมดประหยัด ลากพ่วงนะครับนี่ ก็จะมีครบพร้อมทั้งสี่โหมดนะครับถนนลื่นด้วยตรงนี้นะ ส่วนถ้าเป็นตัว โฟร์ wheel เนี่ยก็จะเพิ่มตัวสองอีกสองโหมดเข้ามาก็จะเป็นโหมดที่วิ่งในทรายแล้วก็ตัวโคลนหน้าจอเนี่ยใหญ่มากตัวนี้ สิบสองจุดสี่ นะครับหน้าจอเนี่ย ชัดมากสำหรับใครที่ตัวนี้มองเข้าไปแล้วพวงมาลัยเนี่ยมันบังก็ ปรับตรงนี้ได้ พวงมาลัยมันปรับได้นะครับสี่ทิศทางนะเลื่อนเข้าเลื่อนออกใช่ไหมแล้วก็ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ มันปรับให้พอดีกับสรีระของตัวผู้โดยสารเบาะที่ผมนั่งเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งสองตัวเลยทั้งซ้ายทั้งขวาก็หมดห่วงนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อให้มาเพียงแค่ผู้โดยสารที่ผมนั่งเท่านั้นเองนะครับ ด้านบนนะครับที่ใส่แว่นตาแล้วก็ไฟ ปึ๊บปึ๊บเป็น แอล อี ดี นะครับค่อนข้างที่จะสว่างเหมือนกัน ส่วนหลังคาผมชอบจริงๆ ปึ๊บ นี่ ชวบ อันนี้เปิดเฉพาะบางส่วนนะครับ ร้อนมากหน้าผากผมเงาเลยเดี๋ยวผมปิดก่อน อ่ามันจะเปิดตัวนี้เป็น moonroof นะครับ panoramic moonroof ซึ่ง เวลาที่มันเปิดเนี่ยมันเปิดกว้างไปถึงข้างหลังเลยปุ๊บนี่ เปิดไปอย่างนี้เลย อ่าฮะ เห็นไหมครับ เห็นความหล่อของผมไหม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟสำหรับส่องความหล่อความสวยนะครับก็มีทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวา แบบนี้ ตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับมาเรียบร้อยแล้วนะก็ให้มาครบพร้อมทำงานพร้อมกับเรดาร์กับตัวกล้องจับเลนนะครับในส่วนของการจับเลนการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวไปทดลองขับกันดีกว่าจะได้รู้เพราะในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยมันต้องขับขี่ไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันภายในนะ แอร์แบ็กมีทั้งหมดอยู่เจ็ดตำแหน่งนะครับครบพร้อมหมดเลยนะครับในส่วนของกระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยก็หุ้มหนังมานะครับยึดด้วยด้ายสีดำแล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะเป็นดำเงานะครับแล้วก็ตัดด้วยสีโครเมียมนะเป็นแบบนี้ สวยนะสวยในเรื่องของพวงมาลัยระบบแอร์แยกซ้ายขวานะครับเวลาที่เราเปลี่ยน อุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยมันจะโชว์อยู่ด้านล่างนะ แบบนี้ตรงหน้าจอของแถบ multifunction นะครับ ปึ๊บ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 เนี่ยมีสีบอกนะครับอุณหภูมิสูงอุณหภูมิเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลด ใช้งานค่อนข้างง่ายนะกรณีที่แอร์มันแยกซ้ายขวาก็หมดห่วงละในเรื่องของบางคนร้อนบางคนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแอร์มันจะปล่อยออกมานะครับเมื่อถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้อย่างตั้งไว้อยู่ที่ยี่สิบห้าองศา ปุ๊บ มันจะปล่อยแอร์มานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะ ตามที่เราตั้งแล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโอเคละอุณหภูมิพอดีละตามที่เราตั้งไว้มันก็จะตัดโดยอัตโนมัติให้นะในส่วนของการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเนี่ยที่เขาบอกว่าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะก็คือศูนย์เลยนะครับรถไม่วิ่งมันก็จะทำงานอยู่เพียงแค่สามวินาทีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกดเนี่ยก็คือกดจากตรงนี้ตั้งได้เลยนะครับมันก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับของเราเนี่ยแล้วก็ทีนี้ในส่วนของระยะ ความห่างของตัวรถจากรถคันข้างหน้าเนี่ยมันสามารถตั้งได้นะครับก็เห็นไหมเวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลย ปุ๊บ ในในส่วนของการบังคับเลนนะครับให้อยู่ในตำแหน่งของตรงเลนเนี่ย เวลาที่เราเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ ตัวพวงมาลัยนะมันจะหน่วงหน่วงให้เรานิดนึงนะครับในส่วนของ speakerphone หรือ Siri นะครับวิทยุ ก็จะมาละเห็นไหมเมนูภาษาไทย บอกได้คำเดียวว่ารถคันนี้ นั่งแอร์เย็นสบายดูการพับเบาะ นี่เห็นไหมครับ เย็นสบาย แน่นอนครับหมดห่วงเลย ทีมงานพรีเมียมครับนี่ เห็นไหม นอนได้นั่งได้พับเบาะแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Ford เอ เวอ เรสต์ คันนี้ว่าใช้ในภายในครอบครัวเนี่ยดีมากนะครับตอบโจทย์ในส่วนของตัวเจ็ดที่นั่งบ้านเรามาก พี พี วี ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากไว้หน่อยสำหรับใครที่อยากจะได้รถ Ford สักหนึ่งรุ่นนะครับผมแนะนำที่ Ford B Group Car เชียงใหม่นะครับหรือ Ford หางดงนั่นเองนะ อ่ะเบอร์ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อย My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวเรื่องรถครับ สวัสดีครับ